มีจริงไหมบางคนอาจจะบอกว่านรกสวรรค์เป็นเรื่องหลอกกันให้คนกลัวนะแล้วก็มาสร้างความดีหลายๆคนชาวพุทธก็คิดอย่างนั้นแต่พอมาฟังคำของพระศาสดาพุทธวจนะแท้ๆไม่ต้องมีใครมาอธิบายหรือเป็นความเห็นของใครเรากับพบว่า นรกสวรรค์นั้นเกี่ยวโยงด้วยความเป็นอริยบุคคลทั้งสิน้นถ้านรกสวรรค์ไม่มีอริยบุคคลก็ไม่มีเพราะอริยบุคคลขั้นต้นเนี่ยโสดาบันเนี่ยพระองค์รับประกันถึงความที่บุคคลนี้จะเป็นผู้ที่พ้นแล้วจากนรกกําเนเรชานเปลตวิสัยมีอบายทุกติวินิบาตสิ้นแล้ว การไปสู่ที่ต่ำพบต่ำนั้นสิ้นแล้วเป็นผู้มีอันตรัสรู้พร้อมในเบื้องหน้าเกิดอีกไม่เกินเจ็ดคราวพบที่แปดของโสดาบันไม่มีไม่ใช่ฐานะที่จะมีได้ไม่อาจยังพบที่แปดให้เกิดขึ้นและการเวียนเกิดเวียนตายของโสดาบันอีกไม่เกินเจ็ดคราวนั้นมีเวียนไปที่ไหนบ้างประเภทที่หนึ่ง สัตตคตูประมังเทเวจะมนุษสจะเห็นไหมไปเกิดในเทวดาบ้างมนุษย์บ้างถ้าเทวดาไม่มีเป็นการหลอกกันเล่นโสดาบันก็ผิดนระกไม่มีเป็นการหลอกกันเล่นโสดาบันก็ผิดนะสกาธาคามีก็เป็นผู้ที่พ้นแล้วจากนรกกนานเดชานเปลววิสัย เป็นผู้กลับมาสู่โลกนี้คราวเดียวซึ่งเราเปิดทำได้แล้วว่าโลกที่เขากลับมาสู่ก็คือเทวดากรรมภพภพไหนที่ไปไม่ได้บ้านเราก็นําคุณสมบัติการละสังโยชนนั้นมาตัดไปทีละประเด็นประเด็นดังนั้นถ้าเทวดาไม่มีสกาทาคามีบุคคลก็ผิดอีกอนาคามีอริบุคคลขั้นที่สามเป็นผู้ที่ไม่กลับมาสู่โลกนี้ และโลกอะไรที่เขาไม่กลับมาสู่นั่นก็คือในโลกของกรรมภพนะกรรมภพประกอบด้วยอะไรเราก็ต้องเข้าไปสู่พุทธวจนะอีกเช่นกันกรรมภพก็ประกอบด้วยนรกกํมเนตรชานเปลวิสัยมนุษย์แล้วก็เทวดากรรมภพนะดังนั้นเทวดามีหลายชั้นกว้าง ก็มีตั้งแต่เทวดาการรมภพเทวดารูปภพเทวดาอรูปภพนี่เฉพาะเทวดาการรมภพยังอยู่ในกรรมภพทั้งหมดเป็นภพที่อนาคามีไม่ต้องมาเกิดในที่นี้